ตั้งแต่เล่น UEABET มานะคะ ตั้งแต่ลงคลิปก็คือชนะหลายรอบมาก แต่อันที่ไม่ได้ลงเนี่ย แล้วแบบไม่ได้ stream อ่ะ ไม่ชนะก็มีนะ ไปต่อนะคะ การเดิมพันเยอะทุกคนอย่างที่บอกว่าเวลามามันก็มาเยอะมากเลยนะ แต่เวลาหมดก็หมดเร็วมากจริงๆนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับสมหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ใน
Okay.
UEABET เหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับ UEABET เนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงนี้หญิงค่อนข้างเล่นบ่อยนิดนึงนะคะ แต่จริงๆก็เล่นกันทุกเว็บนะ เอาจริง มีทั้งแบบว่า stream ให้ทุกคนดูแล้วก็ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าไม่ดวกก็มีนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าเราตั้งใจ stream มาให้ทุกคนมาลุ้นกับหญิงนะคะ มาเอาใจเชียร์ มาเอาใจช่วยเวลาหญิงแบบเฮ้ยวันนี้จะได้ตังค์หรือเปล่า วันนี้ฉันจะบวกไหม แค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ขอให้คุณมาเล่นตามเลย เพราะว่าทั้งคุณและหญิงก็รู้อยู่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะ บางคลิปเองหญิงก็ไม่ได้ หญิงก็เสียแบบยับเยินเลยก็มีนะคะ ยังไงก็ให้มีอรรถรสในการรับชมไม่ต้องไปเล่นตามนะคะทุกคน วันนี้เรามีทุนมาเท่าไหร่เนี่ย หญิงไม่บอกเดี๋ยวไปดูหน้าเกมมันเอาเอง แต่ค่ายที่หญิงจะเล่นวันนี้นะคะ หญิงขอมาย้ำที่ SG ทุกคน สำหรับค่าย SG นะคะ ต้องบอกเลยว่าเราค่อนข้างเล่นบ่อยเหมือนกัน ก็ เล่นบ่อยอ่ะจริงๆก็เล่นบ่อยทุกค่ายนะ แล้วแต่อารมณ์ <laughs> โอเค เราหาเกมเล่นกันดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการเสียเวลาก็ไปที่เกมฮอตเลยนะคะ สำหรับเกมฮอตเนี่ยก็มีไม่กี่เกมหรอก
Okay.
แต่ว่าเรารู้สึกว่ายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ เราไปดูเกมรวมดีกว่า สำหรับหญิงค่ะ ชอบเกมไหนรู้สึกว่าอุ้ยฉันอยากเล่นก็กดเข้าไปเล่นเลย แต่คำว่าฉันอยากเล่นอย่างเดียว ชอบอย่างเดียวไม่พอนะคะ เราต้องดูด้วยว่าเกมที่เราเลือกเนี่ยมันมีตัวช่วยให้เราหรือเปล่า ไม่ใช่ว่า ยิ่งกดยิ่งเสียอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่า ทุกบาททุกสตางค์มาเป็นเงินจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากดมั่วมีสตินะคะ เหมือนคลิปที่แล้วอ่ะ กดผิดชีวิตเปลี่ยนทุกคน มองเห็นเป็น
Okay.
240 แต่กดออกมาเป็น 2,400 โอ้โห ถ้าไม่ชนะแย่เลยนะคะ บอกเลย แต่เรามาหาเกมเล่นกันดีกว่าทุกคน เฮ้ ค่ายนี้เขาก็เกมเยอะค่ะ เกมเยอะ
Okay.
เราดูก่อนนะ เกมไหนน่าสนใจก็เล่นเกมนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็หาก่อนทุกคน เกมเยอะจริงๆ อ่ะ หมดแล้วทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอเล่นเกมที่เมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนแล้วอะ เกมนั้นไปไหนแป๊บนึงนะคะทุกคน <laughs> เนี่ย นอกจากหาเกมเล่นแล้วอะ การเลือกเกมน่ะเป็นอะไรที่สำคัญนะ คือเลือกยากอะเอาจริง โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราเล่นเกมอะไรตัดภาพไปเลยดีกว่า
Okay.
ปั๊บ โอเคค่ะทุกคนเกมที่เราเลือกกันวันนี้นะคะ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับใต้ท้องทะเลลึกนะคะ แล้วเราขออนุญาตปิดเสียงก่อน เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบคลิปที่แล้วนะ อัดไปนานมาก ลืมปิดเสียงเกมทุกคน สรุปว่าเสียงเกมก็กลบเสียงพูดของเราหมดเลยนะ <laughs> เสียดายมากเลย แต่ว่ามันเป็นคลิปที่แบบได้เยอะไง เลยแบบอยากให้ทุกคนมาดูแล้วก็มาลุ้นกับหญิงนะคะ มาเดี๋ยวเราดูรายการจ่ายกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการเสียเวลานะคะสำหรับสัญลักษณ์ Y ค่ะ
Okay.
ก็จะเป็นคุณลุงคนนี้นะคะ ที่เขาถือมีดแล้วก็ปักลงแฟบแบบนี้โคตรเท่เลยนะ ส่วน scatter ค่ะ ก็เป็นหญิงสาวนะคะ เป็นผู้หญิงที่ถือลูกแก้วนะ สำหรับ scatter เนี่ยคือเข้า 3 อันก็ลุ้นรับเข้า free game นะคะ แต่ Y จะเป็น Y ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ Y ตัวเดียว จะเข้าช่อง 2 และ 4 แค่ 2 ช่องเท่านั้นนะคะ ซึ่งปกติเกมทั่วไปมันจะเข้าทุกช่องใช่ไหม
Okay.
แต่ว่ามันจะเป็น Y เล็กไง อันนี้ก็จะคุ้มหน่อยนะคะ สำหรับรายการจ่ายปลาหมึกจ่ายเยอะสุดค่ะทุกคน แล้วก็เป็นตัวนี้นี่นี่นี่เรียงกันลงมาจนถึงเลข9เลยนะคะ scatter มา 3 อันได้ free game ระหว่าง free spin 1 scatter เท่ากับ1 free spin ก็คือระหว่างเราหมุน free game เนี่ย มันมีไอ้ตัวนี้หล่นลงมา แล้วก็บวกเพิ่มไปเลย 1 ครั้งนะคะ ง่ายๆ แค่นั้นเอง 25 รายการจ่ายค่ะทุกคน ไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้เราจะ หมานหรือเปล่านะคะ <laughs> วันนี้หญิงพกทุนมา 1,600 บาทค่ะทุกคน ก็หวังกำไรเอาไว้นะคะ สัก 500 1,000 พอแล้ว ไม่เอาเยอะ เพราะว่าช่วงเช้าก็แอบได้ไปแล้วนะคะ แล้วเราเดิมพันแบบเบาๆก่อนเลย 5 บาทสัก 3 ครั้งนะคะ
Okay.
เราดู โอ้โห วายใหญ่จริงอะไรจริงทุกคน โอ้โห ได้มา 22 บาทนะคะ โอเค เดี๋ยวเราได้ฤกษ์ได้ยามในการเพิ่มเดิมพันแล้วนะคะ วันนี้หญิงจะขอเดิมพันมาที่ 50 บาท
Okay.
ได้ประมาณ 17 ครั้งนะคะทุกคน ไปเลย เราเพิ่มหน้าจอใหญ่ดีกว่า เพิ่มอรรถรสนะ เดี๋ยวแบบยิ่งเป็นคนสายตาไม่ดีนะ เราต้องแบบจอใหญ่นิดนึงนะคะทุกคน โอ้โห วายมา 3 เลย big win ปะ ไม่ big นะคะ แต่ว่าได้มาเท่าไหร่เอ่ย โอ้โห วิ่งรัวๆ 280 บาทจ้า เฮ้ย scatter ขอหนึ่งกึ๊บ โถ มา 2 นะคะ ไม่ได้เด้อ แหม มาไม่นัดกันเลย <laughs> ไปต่อค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมนะ
Okay.
1,600 เดี๋ยวสักหน่อยเราจะทำการเพิ่มเดิมพันนะคะ แต่ตอนนี้ให้มันได้สักประมาณ 2,000 ก่อนละกัน เพราะว่าถ้าเพิ่มเดิมพันไปเนี่ยประมาณ 100 บาทนะคะ <laughs> ซึ่งเราไม่มีเงินขนาดนั้น ช่วงนี้ใครอยากดูเกมอะไรค่ายไหนก็พิมพ์ชื่อเกมมาเลยนะคะ เหมือนที่แจ้งไปว่าบางทีบอกชื่อค่ายมาเราอาจจะ
Okay.
รีวิวเกมที่ ไม่ถูกใจอ่ะ เพราะฉะนั้นเอาชื่อเกมมาแบบถูกใจกว่านะคะ คือรู้เลยว่าต้องเป็นเกมนี้เท่านั้นอะไรประมาณนั้น
ปัง
<laughs> วันนี้ก็นะ
Okay.
แอบเงียบไปนะคะ รอเพิ่ม 100 บาท 2 ที 2 ที กึบกึบกึบ โอ้โห ไม่มาว่ะ ตั้งแต่เล่น UEABET มานะคะ ตั้งแต่ลงคลิปก็คือชนะหลายรอบมาก แต่อันที่ไม่ได้ลงเนี่ย แล้วแบบไม่ได้ stream อ่ะ ไม่ชนะก็มีนะ อย่าคิดแต่ว่าหญิงแบบได้เงินได้เงินอะไรอย่างงี้นะ <laughs> คลิปเสียก็มีเด้ เพียงแค่แบบบางครั้งนั่งเพลินๆอย่างเงี้ยนั่งกดเล่นไป แต่ถ้าเราจะมา stream เราก็ต้องแบบ นั่งหน้าคอมประมาณนั้น หน้าจอค่อยใหญ่ไงทุกคนค่อยแบบ โอ้พระเจ้า scatter มา2นะคะ ไปต่อไปต่อ
Okay.
ตอนนี้เราเหลือเงินมาที่700บาทแล้วนะคะ รวดเร็วทันใจมาก อย่างที่บอกเลย ลงทุนมีความเสี่ยง ลงทุนมีความเสี่ยง แต่หญิงรู้สึกว่า scatter มาบ่อยนะคะ 600แล้วอ่ะ โคตรเร็วเลย ทุกคน เหลือ500แล้ว
Okay.
ตั้งแต่กดมาเรายังไม่ได้ big win เลยนะ เฮ้ย scatter มาปะ โอ้โห เส้นเยอะนะ
ปัง
เงินเราเหลือ300แล้วอ่ะ เร็วมาก โอ้โห โอ้ย ได้ปะ เท่าไหร่ โอ้โห 12 บาท รายมาก <laughs> ทำไมไม่ big win ให้เราวะทุกคน เอ้ย แบบนี้มีโอกาสปะ เรียบร้อย ตั้งแต่กดมานะคะ เพิ่ง big win โอ้โห เอฟเฟกต์ข้างหลังเป็นเพชรนะจ๊ะ ปกติจะเป็นรูปเงินกระจายนะ อันนี้ก็แบบ ถ้าเป็น RT ก็คือจะเป็นรูปเงินแบบด้านล่างอะเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็แบบเป็นเพชรไง อัญมณีไง ดูแพง ดูแพงนะคะ กลับมาอยู่ที่ 1,100 บาทไปต่อนะคะ มา4ช่องนะทุกคน Scatter ต้องมาแล้วแหละ เพราะว่า big win มาแล้วนะคะ
Okay.
โอ้ย Y2 big ปะไม่ big นะคะทุกคนเสียดายบวกมา400บาท ทุกคนหญิงขอปรับขึ้นเป็น100บาทเลยนะ เหลืออีก12ครั้งนะคะ วัดใจไปเลยจ้า ได้คือได้เสียคือเสียนะคะ รู้สึกใจหายใจคว่ำทุกทีเลยเวลาเดิมพันเยอะๆอะ เฮ้ยเฮ้ย มา2เลยอะ เสียดายนะคะ ถ้าเป็นแบบไอ้ตัวเนี้ยเข้าตรงกลางนี่น่าจะได้เยอะนะคะทุกคน ว่าวายมา2เลยอะ โอ้โห scatter ไปแล้ว อีก5ครั้งสุดท้ายนะคะ จุกจุกโอ้โหบวกมา 900 scatter กึ๊บต่อหน้าต่อตาผ่านไปแบบ
Okay.
ไม่จอดเลยอะ <laughs> รีบไงรีบไง ไปต่อนะคะ การเดิมพันเยอะทุกคนอย่างที่บอกว่าเวลามามันก็มาเยอะมากเลยนะ แต่เวลาหมดก็หมดเร็วมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวถ้ากด 2,400 จะมาอีกปะ <laughs> โอ้โห แต่ว่าคลิปนั้นหญิงเป็นอะไรที่แบบโคตรช็อกอะ หันกลับมาชิบหาย โอ้โห มองเป็น 240 ได้ยังไงกัน โอเคทุกคนอีก2ครั้งสุดท้ายนะคะ กึบกึบกึบยังได้ต่อ กึบ ยังต่อชีวิตของเราได้นะคะ อีก3ครั้งสุดท้ายแล้ว เงินจะหมดแล้ว ทำไมไม่มีน้องปลาเข้าช่อง2เนี่ย โอ้โห เหมือนไม่อยากให้เราหมดอ่ะ บทจะหมดแล้วก็แบบให้200 300อย่างเงี้ย ครั้งสุดท้ายทุกคนกึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ครั้งแรกนะคะที่แบบเล่น UEA แล้วก็ stream ให้ทุกคนดูแล้วเสียตังค์นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ก็รับชมเพื่อความสนุกนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง 1,600 บาทของเราก็ประเคนให้เขาไปที่เรียบร้อย ช่วงเย็นอาจจะมีกลับมาแก้ตัวนะคะ ทุกคนจะเล่นเกมอะไรแก้ตัวก็เดี๋ยวมารอรับชมกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้
Okay.
1,600 บาท น้ำตาจะไหลเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย